สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยบางศรีเมือง 37 นะครับถนนบางศรีเมืองนะครับก็จะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปท่าน้ำบางศรีเมืองนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆก็จะมีร้านบะหมี่เกี๊ยวเจ้าเด็ดนะครับเพื่อนๆเป็น ร้านเด็ดนะครับ ที่หนึ่งในดวงใจเลยนะครับถ้ามาแถวบางศรีเมืองร้านนี้คือ เด็ดที่สุดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูแผ่นหมูกรอบนะครับและหมูแดงนี่ครับเพื่อนๆหมูแดงย่างหอมๆนะครับเพื่อนๆและนุ่มละมุนลิ้นมากๆส่วนหมูกรอบนะครับเป็นแบบโบราณนะครับหนังกรอบฟูนะครับและเนื้อกับมันนะครับ ฉ่ำๆเด้งๆและยังมีเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะครับคือเมนูเล้งแซ่บนะครับร้านนี้คือหอบไวมากตัว ต้มเล้งนะครับขายดีสดชุ่มคอชื่นใจ จะกินกับข้าวก็ได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้นะครับ ดูแผ่นหมูกรอบครับเพื่อนๆน่ากินมากๆอันนี้นี่ของแท้นะครับเพื่อนๆทำได้น่ากินมากๆครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีครับนี่ครับหมูแดง หมูแดงนะครับผมชอบนะครับร้านนี้เขาใช้ วัตถุดิบอย่างดีนะครับ ติดมันเนื้อนุ่ม และดูครับเพื่อนๆทานน้ำเย็นๆระหว่างรอครับโทรศัพท์เกือบตกไปในกระติก นี่ครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเปิดขายตั้งแต่บ่าย 3:30 นะครับไปจนถึงประมาณ 3 ทุ่มบางวันนะครับทุ่มกว่าๆก็หมดแล้ว ขายดีมากๆช่วงที่พีคนะครับคนแน่นนะครับคือช่วง 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มช่วงนั้นคนจะเยอะมากนี่ครับเพื่อนๆไม่เยอะได้ไงดูปริมาณนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับธรรมดา50พิเศษ60 บาทเท่านั้นดูครับเพื่อนๆทั้งหมูกรอบหมูแดงให้เยอะเต็มชามแบบนี้และตัวเกี๊ยวนะครับเป็นแบบภัตตาคารได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวเกี๊ยวนี่แบบ ไส้แน่นตัวใหญ่ นี่ครับดูหมูกรอบครับเพื่อนๆหนังกรอบจริง กรอบแบบฉ่ำๆนะครับแล้วดูตัวเนื้อกับตัวมันนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่แข็งกระด้าง นุ่มๆละมุนลิ้นนะครับด้วย เคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสจริงๆครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วตัวหมูแดงครับเพื่อนๆหมูแดงเป็นแบบหมูติดมัน ก็ชิมกันแบบ original ดั้งเดิม ของทางร้านที่ออกมาก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับบะหมี่คือเส้นฟูมากๆครับเพื่อนๆให้เยอะมากๆน่าจะมี2ก้อนกว่าครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วก็จะมี ราดน้ำซอสหมูแดงให้ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อน ทานแบบไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วครับเพื่อนๆ เส้นหอมซูดได้มันมากๆ นี่ครับ และวัตถุดิบร้านนี้นะครับ ใส่ใจในขั้นตอนการทำทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว กระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็กากหมู ร้านนี้เจียว ใหม่ๆทุกๆวันครับเพื่อนๆ น้ำซุปคือเนี่ยนั่งกลิ่นโชยหอมมาเลยครับ และมีความเข้มข้นมากๆ เนื่องจากตัวเล้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆร้านนี้ต้มเล้งขายด้วย ยิ่งทำให้น้ำซุป หอมหวานละมุนเลยครับเพื่อนๆ ซดนี่รู้เลยครับเพื่อนๆ หอมแบบอร่อยแบบธรรมชาติ นี่ครับดูตัวหมูกรอบนี่แบบ อย่างฟินนะครับ ตัวหมูกรอบ ด้านนอกเขาจะกรอบๆนะครับ ตัวขอบๆนะครับ เวลาเคี้ยวมันจะกรุบๆนะครับ เพื่อนๆแล้วด้านในเนี่ย นุ่มไม่แข็งกระด้าง งานดีมีคุณภาพมากๆครับ นี่ครับ แล้วดูตัวหมูแดงครับ หั่นมาชิ้นหนาๆแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห เจอร้านนี้เข้าไปนี่คือแบบ อิ่ม ทั้ง รสชาตินะครับ ทั้งปริมาณ จุกๆ ฟินเวอร์ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาปรุงกันบ้างนะครับ ดูเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆ สะอาดน่าทานมากๆ ว่าจะเป็นน้ำส้มพริกดองแบบนี้นะครับ แล้วตัวน้ำนี่ครับ ถั่วร้านนี้ก็บดได้กำลังดีเลยครับเพื่อนๆนะนี่ครับพริกผัด ตัวพริกนะครับจะมีทั้ง2แบบนะครับ ทั้งพริกผัดแบบนี้นะครับ แล้วก็พริกธรรมดา นี่ครับ และที่เด็ดเลยครับเพื่อนๆ ตัวนี่ครับ แคบหมูพริกเผา เติมได้ฟรีไม่อั้นนะครับ โอ้ใจถึงพึ่งได้เลยครับร้านนี้ นี่ครับ ปรุงใหม่ๆ เหมือนสั่งมาใหม่อีก1ชามนะครับเพื่อนๆ เยอะจริง นี่ขนาดซูเส้นไป2รอบนะครับ เส้นยังฟูเต็มชามอยู่เลยครับ เส้นนะครับ ร้านนี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เขาจะมีความเหนียว นุ่ม หอม เป็นเอกลักษณ์เลยครับเพื่อนๆ แล้วเวลาเคี้ยวนี่มันได้อรรถรสมากๆครับ นี่ครับ แล้วดูตัว แคบหมูกรอบๆ เติมได้ฟรีไม่อั้นนะครับเพื่อนๆ ใจถึงมากๆ กินแค่แคบหมูกับพริกเผานี่ก็อร่อยฟินแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับเอามากินกับถั่วกับพริกเผา อย่างเด็ด เหมือนสั่งมากินชามใหม่เลยครับเพื่อนๆนี่ครับผมปรุงนะครับผมปรุงแค่ถั่วนะครับปรุงที่ชอบอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆคือรสต่างๆอย่างอื่นเนี่ยมันมาหมดแล้วนะครับหวานมันเค็มครบรสเลยครับเพื่อนๆผมปรุงเพิ่มแค่ตัวถั่วนะครับ3ช้อนแล้วก็ตัวพริกผัดนะครับ3ช้อน ในแบบที่ชอบมันๆเผ็ดๆนะครับเพื่อนๆแล้วนี่ครับมาซดน้ำซุปรอนะครับ น้ำซุปไม่พอขอเพิ่มได้นะครับและที่สำคัญน้ำซุปคือแบบ หอมหวานละมุนลิ้นมากๆแล้วมันร้อนๆนะครับซดชุ่มคอชื่นใจนะครับเวลาปรุงนะครับผมจะ เอาตัวน้ำซุปราดไปที่ตัว ก๋วยเตี๋ยวหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันขลุกขลิกปรุงได้ง่ายหน่อยครับเพื่อนๆคลุกเคล้าได้ง่ายหน่อย นี่ครับซดอร่อยมากน้ำซุปดีมากๆครับเพื่อนๆ หอมหวานแบบธรรมชาตินะครับจากการเคี่ยวนะครับเพื่อนๆนี่ดูครับ พอคลุกแล้วมันฟูมาเต็มชามเหมือนเดิมนะครับเหมือนสั่งมาใหม่เลยครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับตัวเมนูเส้นนะครับก็มีครบนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเส้นบะหมี่ เกี๊ยวหรือว่าเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่นะครับสามารถเลือกสั่งได้ตามชอบเลยครับเพื่อนๆเมนูครับจะมีตัวน้ำใส หรือว่าจะเป็นตัวต้มยำนะครับแล้วก็เมนูแห้งครับเพื่อนๆและ เมนูเด็ดนะครับก็จะมีเมนูเล้งโคตรแซ่บงานดี นี่ครับอย่างที่บอกครับตัวเกี๊ยวตัวใหญ่ๆแบบนี้ ไส้แน่นๆนะครับเป็นหมูบดนะครับเพื่อนๆเป็นหมูสับหมักปรุงรส พิเศษ สูตรพิเศษแบบของทางร้านนะครับคือมันจะมีความหอมของ น้ำมันงานะครับแล้วก็ พวกสามเกลอนะครับเครื่องปรุงต่างๆที่ทางร้านเขาหมักไว้เนี่ยนะครับอร่อยมาก นี่ครับเพื่อนๆขนาดผักยังอร่อยครับร้านนี้ ผักสดๆกรอบๆ เพราะอย่างที่บอกครับร้านนี้เขาใส่ใจในรายละเอียด ทุกเครื่องทุกไอเทมนะครับทุกอย่างนะครับที่เอามาประกอบ ใน1ชามเนี่ยอร่อยทุกตารางเมตรครับเพื่อนๆนี่ครับ เส้นที่คลุกเคล้ากับ พริกผัดและถั่ว อย่างแจ่ม คือจริงๆแล้วน้ำซอสหมูแดงที่เขาราดมานะครับกินกับเส้นนี่คือฟินแล้วครับเพื่อนๆอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทานเผ็ดไม่ได้นะครับ สบายเลย อร่อยมาก นี่ครับแล้วหมูคือสับมาแบบชิ้นใหญ่ๆคำโตๆ เคี้ยวแล้วมันได้ความเพลินเพลิดเพลินเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ แคบหมูอย่างเด็ด ก็ไม่รู้ชามนี้เขากำไรจากไหนนะครับ ทั้งเครื่องทั้งอะไร ใส่มาเต็มชาม เหมือนขายเอาหน้าตาครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่นะครับ ต่างจังหวัดจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ขายเอาหน้าตา ขายเอามันนะครับเพื่อนๆ คือ เสียหายไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ครับเพื่อนๆ นี่อย่างที่บอกครับตัวเกี๊ยวมีประมาณ 3-4 ตัวครับเพื่อนๆ แป้งเกี๊ยวหนึบๆนะครับ แล้วก็ไส้แบบฉ่ำๆ ฟินๆเลยครับ กว่าจะทานหมด ก็เล่นไปหลายนาทีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทางลูกค้านะครับที่มาทานนะครับ ก็แวะมาเรื่อยๆนะครับผมมาทานตั้งแต่บ่าย 3นะครับเพื่อนๆ 3โมงกว่าๆช่วงที่คนเยอะนะครับ จะเป็นช่วงประมาณ6โมง5โมงนะครับเพื่อนๆ ถึง1ทุ่มคนแน่นมาก นี่ครับ อร่อยงานดีมีคุณภาพ แค่พริกผัดนี่ก็กินขาดแล้วนะครับ จะกินแบบ original นะครับ แบบดั้งเดิมไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ หรือว่าจะทานในแบบรสที่ตัวเองชอบนะครับ ความอร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แต่ แบบดั้งเดิมนี่คือแบบ ทุกคนชอบหมดครับ อร่อยแบบไม่ต้องปรุง นี่ครับ หรือว่าจะปรุงเพิ่ม แบบเผ็ดๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับหมูแดงโคตรดี นุ่มติดมันนิดๆ เคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสมากๆครับเพื่อนๆ ทั้งหอมทั้งอร่อย และเส้นบะหมี่เขาแบบ เส้นแบบเหนียวๆอ่ะ เวลาเคี้ยวมันนึดๆกรุบๆ อร่อยครับเพื่อนๆ ลวกได้สุกกำลังดีนะครับ มาต่อกับตัวเล้งครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวเล้ง สำหรับเล้งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ถุงละ50 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับ พริกขี้หนูฉ่ำๆ น้ำมะนาวสด หอมๆ โอ้โห
ถึงว่าทำไมหอม
อย่างดีครับเพื่อนๆ สดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ เล้ง
ขี้หนูสวน
บางที่ขายตั้ง 70-80 ขายเป็นร้อยยังมีเลยครับเพื่อนๆ ร้านนี้ราคาน่าจะถุงละ50 บาท นี่ครับ แค่พริกก็ กินขาดแล้วครับ พริกขี้หนูแบบนี้นะครับเขาเรียกพริกขี้หนูสวน เม็ดมันจะเล็กๆ มันจะหอมนะครับเพื่อนๆ มันจะหอมกว่าพริกขี้หนูธรรมดานะครับ นี่ครับ แค่พริกขี้หนูเนี่ยเป็นขีดแล้วครับเพื่อนๆ หอมมาก ทั้งพริกขี้หนูทั้งมะนาว และน้ำซุปข้นๆแบบนี้ ทานแล้วมันได้อรรถรสจริงๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมว่าตัวหมูนะครับ มันจะเปื่อยขนาดไหนครับเพื่อนๆ นี่ครับ แค่สะกิดก็หลุดแล้ว แหม แน่นอนจริงๆครับเพื่อนๆ รส หอมมากๆหอมทั้งมะนาวสดหอมทั้งตัวพริกขี้หนู เนี่ยครับพริกขี้หนูสดอย่างเงี้ยแล้วน้ำใสๆแบบนี้ซดแล้วมันชุ่มคอครับเพื่อนๆแห้งๆมานี่ซดแบบส่างเลยนะครับเพื่อนๆแหมมันร้อนซดแล้วมันระเบิดเหงื่อครับเพื่อนๆเหงื่อระเบิดดีจริงๆนี่ครับแค่สะกิดก็หลุดแล้วนะครับหมูงานดีมีคุณภาพมากๆครับ นี่ครับเพื่อนๆแจ่มแจ่มแจ่ม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำกับร้านนี้เลยนะครับ บะหมี่เกี๊ยวหน้าหม้อนะครับเพื่อนๆอย่างเด็ดถนนบางศรีเมืองเปิดขายตั้งแต่บ่าย 3นะครับไปจนถึง 3 ทุ่มนะครับ สามารถมาทานได้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับร้านนี้ทั้งตัวเส้นบะหมี่นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆอร่อยทุกเมนูอร่อยทุกไอเทมรับรองนะครับทุกไอเทมที่อยู่ในชามเนี่ยอร่อยทุกอย่าง นี่ครับก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบะหมี่นะครับซดน้ำแห้งชามนะครับเพื่อนๆ หรือถ้ายังไม่สะใจพอนะครับนั่งทานตัวแคบหมูต่อได้ครับเพื่อนๆร้านนี้คือใจถึงแน่นอนจริงๆครับ แค่แคบหมูอย่างเดียวก็อร่อยแล้วครับเพื่อนๆเป็นเพลินเลย เผ็ดกำลังดีนะครับไม่เผ็ดรุนแรงจนเกินไปนะครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอ ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย